อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวทูครับตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิป ท่ามกลางสายฝนนะ น้องนนท์จะไปไหนนี่ขึ้นได้ไหม จะดูซิน้องนนท์จะมาได้ไหม อยู่ตรงไหน มาแล้วมาแล้ว หลบก่อน เบาๆลูกบอ เล่นสไลเดอร์แล้ว ไม่ขึ้นไม่ได้หรอก ขึ้นไม่ได้หรอก ขึ้นไม่ได้หรอก เออก็ถอยเอาจอดตรงๆเอาถอยอ๋อเอาลงไปจอดนะนึกว่าจะไปไหน ก็ไอ้ทรงเมื่อกี้ดีแล้วไปจอด เห็นไหมล่ะ คือล้อคือล้อ โอ้ได้นิดเดียวเองช็อตเด็ด
ผมไม่จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
พี่นุ้ยกลับบ้านนะ กลับทำอะไร
นะคิดถึงเมียเดี๋ยว
โอ้ผมกลับด้วยแล้วผมก็คิดถึงเมียเหมือนกันเลย นะครับตอนนี้ ในบ่อเราก็จบข่าวครับเละตุ้มเป๊ะ
เจอแดดไม่ออกวิ่งไม่ได้เหรอ
โอ้ย2-3 วันหลายวันโอ้แดดไม่ออกครับนี่ หน้างานเราเรียบร้อย เละตุ้มเป๊ะเลยนี่ อยู่นี่แหละไม่ต้องไปแล้วน้องนนท์ออกไปได้แล้ว แต่มีวิบวับวิบวับด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกครับตอนนี้พี่น้อง รถแห่ใครอ่ะ เหรอ นี่ครับหน้างานเราตอนนี้ ฮะ ซื้ออะไรมา เรียบร้อย ตกตั้งแต่เช้าไม่หยุดเลยครับนี่อันนี้ก็เริ่มไปปล่อยมาครับผมนะครับผม พี่หนูก็จะกลับบ้านนะครับผม คิดฮอดเมียแล้วพี่หนู ได้อะไรมาน้องนนท์ ไปไหนมาได้อะไรมาได้ข่าวได้กระจกก็แย่เลยบ่ กระจกของใคร ใส่ ซื้อกี่บาท ใส่ตรงไหน เลี้ยงใหม่บ่
โอ้อีกเยอะอะได้อีกเยอะ
เอ๊ะใบละ500นี่หมดกี่หมื่นโดนจับเห็นไหมที่ไปอ้ำบอกกันไหม ไปพี่นุกลับบ้านแล้วเดินทางปลอดภัยพี่นุกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวขอยืมมาแกจะมาอีกไหม
2-3 วันหนูแล้ว
เดี๋ยวเอาเบอร์12
พี่นุกลับบ้านครับ คิดฮอดเมีย ยังไม่คืนกุญแจเบอร์17พี่นุ้ยนี่หว่า ฝนตกฝนตกพี่น้อง ใครไปเปิดว่าลำอยู่ที่วัดเนี่ย น้ำท่วมมาแล้วครับตรงนี้โอ้หมอตาลเนี่ยเสียงแหบมาแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็
เอาปอกพวงมาลัยมาใส่ก่อนดีกว่า
ฮะ
ปอกพวงมาลัย
ซื้อสีอะไรมา
ที่เดิมครับ
เอาร้านอันเก่าไปไหน
เก่ามันขาด
ทางก็เดินยากครับดูพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับพอดี ฝนตกนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผมนะครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ